แล้วตบมือแตะแตะแตะ แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวตบตบตัก แล้วยักเอวตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงสลัดแขนแล้วตบมือสลัดแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ผงกหัวแล้วยักเอวผงกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง
สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูจอยในช่วงบ่ายนี้นะคะเกี่ยวกับ โครงงานกระดูกดุกดิก วันนี้นะคะในช่วงบ่ายครูจอยจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านออกเสียงนะคะพยัญชนะประสมสระอะ พยัญชนะประสมสระอูเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาฝึกออกเสียงกันเลยค่ะ มาดูรูปแรกรูปอะไรคะ ค่ะรูปงูพยัญชนะงองูนั่นเองงองูบวกกับสระอะอ่านว่ายังไงคะ งออะงะอีกหนึ่งรอบค่ะงออะงะ งออะงะ เก่งมากเลยค่ะต่อไปงองูบวกกับสระอูเอ๊ะ ออกเสียงว่าอย่างไรคะ งออูงูถูกต้องค่ะงออูงูสุดยอดไปเลยต่อไปรูปที่สองรูปอะไรคะ เป็นรูปใบไม้ใช่ไหมคะใบไม้ก็คือพยัญชนะบอใบไม้นั่นเองนะคะบอใบไม้บวกสระอะอ่านว่ายังไงคะบออะบะเก่งมากเลยค่ะอีกหนึ่งรอบนะคะบออะบะสุดยอดเลยต่อไปนะคะบอใบไม้บวกสระอู อ่านว่าบออูบู บออูบูเก่งมากเลยค่ะเด็กๆรูปที่สามรูปอะไรเอ่ย ตอกติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะรูปปลานั่นเองรูปปลาก็คือพยัญชนะอะไรคะปอปลาปอปลาบวกสระอะอ่านว่าอย่างไรเด็กๆรู้ไหมคะ อ่านว่า ปออะปะเก่งมากค่ะอีกหนึ่งรอบนะคะปออะปะสุดยอดเลยต่อไปนะคะปอปลาบวกสระอูจะอ่านว่าอย่างไรนะมีใครตอบคุณครูได้ไหมเอ่ย ปอปลาบวกสระอูอ่านว่าปออูปู ปออูปู เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพที่ 4 รูปอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ รูปเจ้าหนูนั่นเอง เจ้าหนูก็คือพยัญชนะอะไรลูก นอหนู นอหนูบวกสระอาอ่านว่า นออะนะ เก่งมากค่ะ นออะนะ ต่อไปนะคะ นอหนูบวกสระอู อ่านว่า นออูนู เก่งมากค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ นออูนู สุดยอดไปเลย ต่อไปรูปสุดท้ายรูปที่ 5พยัญชนะตัวอะไรเอ่ยรู้ไหมคะ รูปหมา พยัญชนะมอม้านั่นเอง มอม้าบวกสระอาอ่านว่า มออะมะ อีกหนึ่งรอบนะคะ มออะมะ เก่งมากค่ะ ต่อไปมอม้าบวกสระอู มออูมู เก่งมากค่ะ มออูมู สุดยอดไปเลย เด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนนะคะ และฝึกอ่านออกเสียงนะคะ พยัญชนะผสมสระบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านคล่อง ต่อไปนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมใบงานมาฝากเด็กๆเช่นเคย ใบงานแรกนะคะ ให้เด็กๆทำในหนังสือล่องลอยหน้า 64 นะคะ เป็น ใบงานเกี่ยวกับ วาดภาพ เขาให้เด็กๆวาดภาพอะไรรู้ไหมคะ วาดภาพอาหารที่เสริมกระดูกให้กระดูกของเราแข็งแรง มีอะไรบ้างนะ เด็กๆน่าจะได้เรียนไปแล้ว มีผักผลไม้ มีนม อาหารเหล่านี้ทำให้กระดูกของเราทำไมลูก แข็งแรงใช่ไหมคะ แล้วอีกหนึ่งอันเขาให้เด็กๆวาดอะไรรู้ไหมเอ่ย เขาให้วาดภาพอาหารที่ทำให้กระดูกของเรานั้นผุ เด็กๆพอจะนึกออกไหมคะว่ามีอาหารอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เหล้า ใช่ไหมคะ มีอะไรอีกนะ น้ำอัดลมใช่ไหมคะ หรือว่าลูกอมที่เด็กๆชอบทานกัน เด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆสามารถระบายสีรูปภาพให้สวยงามได้นะคะ ต่อไปอีกหนึ่งใบงานนะคะ จะทำในชุดเสริมทักษะหน้าที่ 61 เขาให้เด็กๆทำอะไรรู้ไหมเอ่ย เขาให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประที่เราฝึกอ่านไปเมื่อสักครู่ มีงองูบวกสระอะงองูบวกสระอะไรคะสระอู ใช่ไหมคะ มีทั้งหมดกี่คำรู้ไหมเอ่ย มีทั้งหมด 10 คำด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆเขียนให้สวยงามตรงตามเส้นนะคะ แล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์คุณครูจะได้ทำการตรวจให้นะคะ อย่าลืมฝึกฝนบ่อยๆนะคะ วันนี้ครูจอยก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ